ครับ Samsung สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีเทคนิคดีๆนะครับในการใช้งานตัวเครื่องมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อาจจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมง่ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตารางงานนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตารางเวลานะครับ วันนี้แอปพลิเคชันนะครับที่เราจะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแอปแอปปฏิทินนะครับผม เนาะสำหรับในตัวแอปปฏิทินนะครับ ลูกค้านะครับอาจจะสงสัยว่าเราสามารถตั้งค่าได้ไหมนะครับ เราสามารถตั้งตารางนัดหมายได้ไหมนะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาที่แอปปฏิทินกันก่อนนะครับอ่านี่คือหน้าตาแอปปฏิทินนะครับ ที่เราสามารถตั้งค่านะครับของวันที่ได้นะครับ ว่าวันนี้นะครับเราจะทำอะไรนะครับ หรือว่าตารางแผนงานภายในเดือนนะครับ เราจะทำอะไรนะครับ เราสามารถสร้างนัดหมายได้เลยเนาะ ครับผม สมมุติลองเลือกมาหนึ่งวันก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามีธุระนะครับ ในวันที่หนึ่งละกันนะครับ เราสามารถแตะเข้าไปในวันที่หนึ่งได้เลยนะครับ อ่า เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอ ตัวเมนูด้านล่างนะครับ ที่เป็นตัวรูปบวกนะครับ เราสามารถกดบวกเพิ่มเข้าไปได้เนาะทีนี้เราก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับว่านัดหมายนั้นเป็นนัดหมายอะไรครับ เนาะแล้วเราสามารถตั้งเวลาสิ้นสุดและเวลาเริ่มต้นได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เรายังสามารถแท็กสถานที่ได้อีกนะครับผม นะครับ แล้วเรายังสามารถเลือกการเตือนได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เตือนทุกวันนะครับ ทุกสัปดาห์หรือว่าจะเป็นทุกปี ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกำหนดเองก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยนะครับในเรื่องของลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อาจจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืม นะครับผมที่สำคัญเรายังใส่สี นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวันนั้นได้ด้วยนะครับ เราสามารถบวกสีเข้าไปได้อย่างถ้าเป็นวันหยุดงานนะครับ เราก็ใส่เป็นสีแดงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวันทำงาน เราก็ใส่สีเขียว นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราสร้างชื่อเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นวันหยุด นะครับ พอเราสร้างชื่อเสร็จแล้วเราสามารถกดบันทึกได้เลย ปึ๊บนะครับ พอออกมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตที่ตัวตารางวันหยุดนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวคำว่าวันหยุดขึ้นมาแล้วนะฮะ ครับผม หลักการใช้งานก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อาจจะสงสัยนะครับว่าตัวตารางตัวนี้นะครับ เราสามารถดึงมาไว้ที่หน้าจอหลักได้ยังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าทำได้ง่ายๆมากนะครับ อันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับให้เรานะครับกดเลือกวิดเจ็ตก่อนนะครับผมวิดเจ็ตของตัวหน้าจอนะครับ อ่า พอเรากดย่อมาแล้วนะครับ เราก็เลือกวิดเจ็ตได้เลย ครับผม แล้วเราก็หาคำว่าปฏิทิน นะครับ หาคำว่าปฏิทินนะครับ แล้วเราก็แตะ แล้วเราก็กดลาก มาวาง เท่านี้เองครับผม ตารางงานนะครับ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้ว นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ Samsung สวัสดีครับ